ไหนไง
นี่ไง
โดน
โดนแล้ว
วันนี้ ฝนตกทั้งวันเพิ่งจะหยุดตกไม่รู้จะไปไหนตอนนี้ก็ จะสี่โมงแล้วนะมีเวลาไม่เยอะ ก็ไปขี่รถล้อหาหมายแถวบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน จะได้ กินแห้วหรือจะได้กินปลา <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ถึงหมายแล้วนะ หมายนี้ไม่ได้มานานมากมาอีกทีโอ้โห น้ำกำลังดีเลยสวยมากเพราะฝนมันเพิ่งตกไปนะครับนี่เดี๋ยวเรา ไปเดินลุยกันเลย นี่ครับถึงหมายแล้ว สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะ รกๆหน่อย แต่นี่รกๆอย่างนี้แหละ น่าจะมีตัว หรือเปล่า ไป มาแล้ว มาแล้ว ทางปักในทางยาง ตุ่ม ต่ำ ปุ๊บ ปั๊บ
ปุ๊บปั๊บรับโชค
มีตรงไหนสวยกว่าตรงนี้แล้ว ตรงนี้แหละ น่าลุ้น โอ้โห
โอ้โห
อีกนิดเดียวจะขึ้นหญ้าแล้ว ถ้าขึ้นหญ้าให้สวย แต่ตอนนี้กบเสียขั้น มดเจาะ ไหนก็เจอแต่มด
คลิปก่อนก็ยุง คลิปนี้ก็มด
นี่ครับเปลี่ยนกลับเป็นกบยางเหมือนเดิม ตีกบกระโดดก็ไม่กัด ตีอะไรก็ไม่กัด <laughs>
กัดอย่างเดียว
มดกัด โอ้ยตีอะไรก็ไม่กัด มันจะกัดอะไร นี่คลองทั้งคลองปลาไม่กัดเลยสักตัวนะ ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวย้ายหมายขี่ไปเรื่อย เจอตรงไหนก็ แวะ เราก็ย้ายหมายมาแล้วนะครับ หมายนี้ก็หมายประจำของผมเลย ไปดู ปลาแอบอยู่ว่า ลองเช็คดู มันไม่ได้หนี มันกัด มันกัดอะไรสักอย่าง โอ้ยคอกนี่หว่า นี่ไงมาถึงก็เจอ มันเป็นคอกปลาช่อน ไม่น่ากัดหรอก คนอยู่ใกล้ขนาดนี้
อืม
อืม ปลามันอยู่ ในทุ่งๆอย่างเงี้ย
หืมหืม
คอก
คอกเยอะจัง
อืมขึ้นฝั่งไปแล้ว
โอ้โหนี่ไง
คอกว่ะ
ลากมาเนียนๆ
นี่ไง
อะจุ๊บ
เนี่ยแม่มันได้ไง
นี่ไง
โจร
โดนแล้ว
<laughs> คอก ได้นะครับ เห็นคอกนะครับ เลยลองตีแย่ๆดู แต่มันกัด ไม่ได้ส่งเลยครับ กัดวับปั๊บ นี่ โอ้ตัวยาว เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะ ปล่อยมันกลับไปเลี้ยงลูกเหมือนเดิม เราขอแค่ ตกปลามีคลิปให้ท่านผู้ชมดู นี่ กัดผมยางเขาเต็มปากดู วับ นี่ ไซส์ พอได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยละ ไป
กบยางตัวเดียวตัวเดิมสองคลิปแล้วนะกบยางตัวเนี้ย
ปลา ตัวแค่นี้ถ้าเกิดฝนมันตกมันก็ออกคอกแล้ว ไม่ต้องตัวใหญ่หรอก โหดู หลุดพอดี
อืม
เออออกแล้วไป ไป เอาเลื้อยเป็นงูเลยเอา <laughs> ใจเย็น ได้ไปแล้วแข็งแรงดีนะครับ ไป ออกอยู่นู้น อุ้ย ไปแล้ว เป็นไงไม้เดียว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็น ได้ยินปลากัดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปตี พุ่งออกมาจากหญ้ากัดปุ๊บ ไม่มี
น้ำกระจายตั้ม
ผมเนี่ยโดนบ่อย โอ้
โอ้โหตัวอย่างใหญ่
ย เนี่ย มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นน่ะ
มันอยู่ในหญ้า
เออมันอยู่ในหญ้า กัดขนาดนี้กี่โลเนี่ย ไอ้นี่แหละที่ได้ยินตอนแรก
ใช่สองรอบแล้วนะ
ใช่ อยู่ในหญ้านู้นเสียงน้ำเหมือนน้ำกับเพื่อน
หญ้านู้นเหรอ
กัดขนาดนี้กี่โลเนี่ย กัดยังกัดชะโดเลย เสียงกัดมันอ่ะ
พูดเป็นเล่น เคาะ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 
เดี๋ยวถ้ามันกัดนะได้ช็อตสวยแน่ ตัวนี้ต้องต้องมีโลอะ
แต่วันนี้น้ำดีจริงๆเนาะ
ดีสีสวยฝั่งนี้
ตรงบัวนะ
กัดทีคงแบบน้ำกระจายอะตัวเนี้ย แต่ประเด็นคือไม่เห็นนี่ เลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่ปลากัดใหญ่ๆพวกนี้มันไม่น่าจะอยู่กับพี่
เฮ้ยน้ำมันม้วนนั่นน่ะ
อืม น่าจะช่อน แต่ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า
A few moments later.
ผลสรุปวันนี้ก็ได้ปลาตัวเดียวนะครับ เป็นปลาคอกด้วย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้
Okay.
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะไปหาหมายใหม่ๆดูนะ เพราะคิดว่าหมายเก่าๆท่านผู้ชมน่าจะดูแล้วเบื่อ เดี๋ยวผมจะไปหาตีชะโดพวกนี้บ้าง ตีแต่ปลาช่อนมันก็ไม่ค่อยกัดอ่ะ เดี๋ยวลองไปตีชะโด ไปคลิปหน้าเจอกัน